สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง SUNFESOVERLOAD นะครับผม วันนี้พวกเราจะทำการเอาบ้านปะทะสัตว์ประหลาดเหมือนเดิมนะครับผมยูฮู
อืม เย้
เอาตรงๆนะคือเราทำมาเนี่ยหลายคลิปแล้วนะ
อืม
เปอร์เซ็นต์การรอดนี่แบบไม่ค่อยมีเลย
นั่นสิ
ทุกคนคิดว่าพวกเราจะเลิกทำดีไหมหรือพวกเราจะต้องหาไอเดียอะไรอื่นๆมาแทนเพราะก่อนหน้านี้เราก็แค่เอาบ้านมาแล้วก็ให้สัตว์ประหลาดโจมตีเราแล้วเราก็รอความตาย
เออ
ถึงพวกเราจะมีอาวุธต่อต้าน ก็ตายอยู่ ดี
ใช่เพราะว่าอาวุธเนี่ยมันไม่สามารถฆ่าตัวใหญ่ได้เลยอ่ะสงสัยเราจะต้องเลิกทำคลิปสัตว์ประหลาดปะทะบ้านแล้วมั้งเนี่ย
เออ
เออ งั้นไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
เออ
แต่วันนี้เราก็จะเอาสัตว์ประหลาดปะทะบ้านเหมือนเดิม
ชืบ
อ้าว
อืมนั่นแหละ
เออ ตายอีกแล้ว
เออ
เฮ้ยแต่คนดูเขาชอบกันนะเว้ยผมไม่รู้นะว่าทุกคนเบื่อกันหรือเปล่านะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้เบื่ออะไรนะแต่ผมก็อยากให้มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับผมถ้าทุกคนมีไอเดียอะไรดีๆก็แนะนำกันมาได้นะครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้และสนใจร่วมปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกขั้นต่ำสามสิบห้าบาทแล้วใครสนใจสั่งซื้อเสื้อตอนนี้มีเสื้อ วี หนึ่ง กับ wristband ขายนะครับผมสั่งได้เลยที่เพจ Photoshop นะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีบ้านอะไรกันบ้างเหมือนเดิมในคลิปนี้จะมีบ้านสามระดับคือบ้านหรูหราบ้านระดับกลางแล้วก็บ้านสุดกากนะครับผม
แบบไหนก็เหมือนกันหมด
เออ
คุณครูก็เคยรอดมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ครูเคยรอดมาแล้ว
เออมันก็ต้องมีบ้านที่ช่วยเหลือคุณครูบ้างแหละ
ครูหวังว่าจะเป็นอย่างงั้นนะ
การที่เราจะรอดก็คือการที่สัตว์ประหลาดฆ่าเราไม่ได้นะครับผมอย่างเช่นมันแบบเดินวนบนบ้านเราหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันฆ่าเราไม่ได้อะ
อืม
เล่นแล้ววะเนี่ยซูเดีโอ
อะไรกันน่ะเด็ก
อืม
ๆ ฮะ
เล่นกล้องไงเล่นกล้องนี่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 
และนี่ก็คือบ้านที่หรูที่สุดนะครับผมมาเป็นบ้าน modern นะครับ
หมอคนอย่างฉันจริงๆเลย
เออซูเนโอชอบแบบบ้านเนี่ย
โอ้ยฉันชอบมากๆเลย
ดูมีชั้นสองด้วย
เฮ้ย จริงเหรอ?
อืมดาดฟ้า
ผม
เอาดาดฟ้านี่หว่าไม่ใช่ชั้นสองซึ่งบ้านนี้บอกได้เลยว่าวัสดุนี่แบบว่าอาจจะป้องกันสัตว์ประหลาดโจมตีก็ได้นะ
ไม่มี โอ้โฮ
เฮ้ย
กันได้ใช่ไหมเนี่ย
ต้องเอาปืนยิงดู
โอ๊ย
เฮ้ยมีแต่รอยแต่ว่าไม่เป็นอะไร
เฮ้ย เออ
ไหนเราลองเอา อาร์ พี จี ก่อนนี่ผมจะออกไปข้างนอกก่อนนะจะลองเอา อาร์ พี จี ยิงดูว่ามันแบบสามารถป้องกันได้ไหม นี
โอ้โฮ
่ นี่
เออยิงๆ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ๊ยหน่วยก่อการร้าย โอ้โฮ
บอกได้เลยนะครับว่าบ้านเนี่ยแข็งแรงมากเลยบางทีสัตว์ประหลาดจะฆ่าไม่ได้ก็ได้นะครับ ลืมบอกไปเลยว่าสัตว์ประหลาดที่จะมาปะทะบ้านกับเราในคลิปนี้ก็คือ Sky Tentacle นะครับผมตัวนี้เราจะไม่เห็นตัวตนมันนะครับแต่เราจะเห็นมันแค่หนวดเพราะว่าตัวมันน่าจะใหญ่มากนะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะว่าเป็นยังไงนะครับและนี่ก็คือ Sky Tentacle นะครับผมเจ้าหนวดปลาหมึกที่โผล่ออกมาจากท้องฟ้า
โอ้โฮ โคตรเท่ โอ้โฮ
โอ้โคตรใหญ่เลยทุกคนตัวนี้มีแสงวิบวับแสบตามาก เราจะลองบินขึ้นไปข้างบนดูว่าจะเห็นตัวมันไหมโอ้โหตาจะบอดไหมเนี่ย
แสบตา
โอ้ไม่เห็นเลยมีแต่หนวดนะทุกคน
ใช่มีแต่หนวดครับ
มีแต่หนวดไม่ <chuckles> เฮ้ย เหมือนขนจมูกเลย โอ้โฮ
ขนขนจมูก
โอ้ย
<laughs> ผมว่าเหมือนตะขาบมากกว่านะดูดิมีขาด้วย
เออ ผมก็ว่าเหมือนตะขาบนะ
คือผมก็ไม่ได้ search ข้อมูลตัวนี้นะผมก็เลยไม่รู้ว่าข้อมูลตัวนี้เป็นยังไงนะครับ
อาจจะเป็นหนวดจากพระอาทิตย์ก็ได้นะ มันสว่างเสียเหลือเกิน
เออแสบตามากเลยเนี่ยตาผมนี่จะบอดแล้วเนี่ยต้องใส่แว่นกันแดดหรือเปล่า
โอ้โฮ
เออ
และบ้านนี้ก็คือเป็นบ้านระดับกลางนะครับผมเป็นบ้านไม้ที่แบบดูดีนะแต่ว่าไม่ได้ดูดีเท่าอันเมื่อกี้
มีสไตล์มากเลยนะ
ใช่ผมชอบการสไตล์ดีไซน์บ้านนี้มากเลยที่สำคัญบ้านนี้มีลิฟต์ด้วยคือไฮเทคมากเลยในลิฟต์วันนึงนะเออนี่เอาลิฟต์เป็นอะไรวะเนี่ยลิฟต์ลวนหรือเปล่า
อืม <chuckles> รีบพังรีบพังเออ
โอเคไหนซื้อเนวนายลองขึ้นไปซิตรงลิฟต์อ่ะเดี๋ยวฉันกดให้อ่ะอ่ะทำไมไม่ขึ้นอ่ะพังแล้วมั้งเนี่ย
Sanrio น้ำหนักเกินเหรอ?
โอ้โห
<chuckles>
ถ้าซื้อเนโอน้ำหนักเกินก็ไม่มีใครขึ้นได้แล้วคุณครูคุณครูลองขึ้นดู
อ่ะ
เนี่ยมันไปไม่ได้เลยเนี่ย
อา
คุณคุณลองออกมาสิ
คุณลองออกมาดู
อ่ะน่ะรีบขึ้นเลยเห็นไหม
อ้าว
เออ
ไม่ทำลายทิ้ง โอเค <chuckles>
<laughs> คุณครูกับซื้อเนโอคิดว่าบ้านนี้จะรอดจากสัตว์ประหลาด Sky Tentacle ไหม
ครูว่ารอดนะ
บอกได้เลยว่าอย่างน้อยผมได้บ้านนี้ก็โอเคแล้วนะ
โอ้นี่โอเคแล้วเหรอ
มันก็ยังดีกว่าบ้านกากสุดอะซื้อเนโอครั้งที่แล้วจะได้บ้านกากสุดมาแล้วแบบโคตรเซ็งเลยอะ
อืม บ้านนายออกจะเท่นะโนบิตะ
อืม
ที่อะไรล่ะคุณครูคุณครูอยากได้บ้านกากแบบผมไหมล่ะ
ไม่เป็นไรอะ มันไม่เหมาะสมกับระดับของครู ครูต้องระดับบ้านโหด ๆ ไง
ไปเดี๋ยวเราไปดูบ้านต่อไปดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมไปกันเลยครับ
ไปครับ
ไหนลองยิง อาร์ พี จี ใส่บ้านนี้ดิลืมทดสอบบ้านเลยยิงเลยดูซิว่าบ้าน
อ่ะ
อาร์ พีจี
นี้จะรอดหรือ
จัดไปนะ
ครูหมดอะ
เปล่า
ระเบิดไป โอ้โฮ
เพราะผมไม่เอาแล้ว
<chuckles>
โอ้
อ่าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเหลือแต่กระจกกันกระสุน
เออ
<chuckles>
เออเดี๋ยวจะกระจกเนี่ย
เหลือแต่กระจกตรงนี้ไหนลองยิงกระจกนี้กระจกแตกปะเนี่ย เอา
ออ้าว
อ่ะแตกเหมือนกันอ้าว
แตกเหมือนกัน
สรุปคือไม่มีอะไรเหลือเลยโหฉันไม่เอาแล้วฉันเอาบ้านหรูดีกว่า
อ๋อ
ไม้หน้าสามฟาด อือ <chuckles>
คุณครูคุณครูเคยเล่นมุกนี้แล้วนะ
เออ <chuckles> ครู ครูอยากเล่นอีก ครู ครูหมดมุกแล้ว
อ๋อ
<chuckles>
ไหนคุณครูลองเล่นมุกอื่นดิเกี่ยวกับไม้เนี่ยลองเล่นดูดิ
อะไรนะ ไม้ ไม้กวาดแม่มดไง เออ โอ้โฮ มันไปแล้วครับ โอ้โฮ
โอ้โห
และนี่ก็คือบ้านระดับกากสุดเปิดเปิดด้วยตู้เหมือนเดิมมะเนี่ย
ประตูไม่ใช่ตู้เหรอเฮ้ย
เปิดไม่ได้ว่ะทุกคน
เออ
บ้านนี้ก็ดูดีกว่าบ้านขยะนิดนึงนะครับผมเท่าที่ผมดูนะไปดูด้านในดีกว่าโอ้โห
เฮ้ โนบิตะ ประตูมันทะลุได้ว่ะ เฮ้ย
เออเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เดินทะลุตรงนี้ได้โอ้โหสุดยอด
โอ้โฮ
โอ้โหเข้าทางสังกะสี
บ้านนี้ดูดีอยู่นะอบอุ่นดีทุกคนผมว่า
เออ ดูสิ แล้วในนี้มีตัวอะไรสักอย่างที่เพิ่งหายไปด้วย
เออในนี้เขาเลี้ยงอะไรไว้วะเนี่ยมีเลือดด้วยโอ้โหดูมีอ่างล้างจานตรงนี้มีแบบครบครันไปหมดผมว่าบ้านนี้ก็ดู
เฮ้ย
อ๋อ
ดีอยู่นะไม่เย่ไม่เย่ไปเดี๋ยวต่อไปเราลองทดสอบความแข็งแรงของบ้านนี้กันดีกว่าว่าบ้านนี้แข็งแรงแค่ไหนโดยการเอา
อืม
อาร์ พี จี ยิงไปเลย
คุณครูจัดไป
หรือปาระเบิดไปก็ได้
อาร์ พีจีครูหมด ปาระเบิดเอาแล้วกัน อ้าว <chuckles>
โอ้ยสะเก็ดระเบิดโดนผมตอนนี้บ้านเป็นซากไปแล้วแต่ว่ายังดูดีกว่าบ้านเมื่อกี้ไหนลองยิงอีกดิยิง อาร์ พี จี เยอะๆเลย
เยอะๆเลยใช่ไหมนี่แน่
ใช่
นี่แน่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เอ๊ะทำไมประตูมันทนทานจังวะ
เออนี่มันเป็นประตูเหล็กไงทนทานอย่างมากไม่รู้ว่าบ้านนี้จะแข็งแรงกว่า
อายา เอา <chuckles>
<laughs>
<laughs> บ้านนี้อาจจะแข็งแรงกว่าบ้านที่แล้วก็ได้ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์มันจะดูแบบกากๆเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะผมว่าใครจะได้บ้านอะไรคุณครูกับซูเนโอะอยากได้บ้านไหนลองบอกมาสิ
บ้านหรูสุด
บ้านหรูสุด
ผมกับบ้านหรูสุดมาดูซิว่าใครจะได้บ้านหรูสุดไปดูกันเลย ปกติเราจะแย่งกันใช่ไหมว่าใครจะสุ่มก่อนสุ่มหลังใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้ว
แต่ครั้งนี้เพื่อความยุติธรรมเราจะมาสุ่มว่าใครจะได้สุ่มคนที่เท่าไหร่อ่ะใครคนแรก
ใช่ <chuckles>
<laughs> เออ
<laughs>
เหมือนเดิมเลย <chuckles>
เออมันมันก็ต้องมาแย่งกันสุ่มเหมือนเดิมนี่หว่า อ่ะผมเสียสละให้ครูแล้วกันใครจะไปรู้คุณครูอาจจะได้ที่สามก็ได้เอาไปเลยคุณครูมาดูซิว่าคุณครูจะได้สุ่มคนที่เท่าไหร่
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
คนที่สองเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย คนที่สองมา
ให้กลาง ๆ
อ๋อ
เหลือนายกับฉันและซูนิโอมาเป่ายิงฉุบกันดีกว่ามา
ไอ้มาเด็ก
ห้าสี่สามสองกันไกล
ครับ
โอ้โหฉันแพ้ว่ะอานายสุ่มก่อนแล้วกันนะ
ฉันน่าจะได้คนที่สามนะ
มาดูซิว่าซูนิโอจะได้คนที่เท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ยคนที่หนึ่ง เอ้ย ส่วนผมได้คนที่สามนะครับโอ้โห
<laughs>
มาสุ่มเลยว่าจะได้บ้านไหน ดูซิว่าซูนิโอจะได้บ้านอะไรโชคจะดีหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยบ้านบ้านกลาง
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านกลางโอ้โห
บ้านกลางว่าโห
เป็นบ้านที่ฉันไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่เลย
<chuckles>
เออว่ะลืมไปเลยว่า อาร์ พี จี ยิงปุ๊บนี่หายแทบทั้งบ้านเลย <laughs> ไม่แทบทั้งบ้านนี่หายทั้งบ้านเลยดี
หา
หาย
กว่า
ทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านเลย
เอาล่ะต่อไปตาคุณครูนะครับ เริ่มคุณครูอยากได้บ้านไหน
อยากได้บ้านหรูครับ
เฮ้ย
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 ขอ
โอ้ my god ผมได้บ้านไก่แล้วล่ะเนี่ย
เห็นไหม ครูบอกแล้วว่าบ้านมันต้องเข้ากับระดับของครู
โอ้โหเซ็งเลยอ่ะผมได้บ้านไก่เลย
ฮ่า เสียใจด้วยนะ
คือ อันนี้อันนี้หาวเหรอเอสเนียวง่วงเหรอ
<chuckles>
<laughs>
และตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในบ้านกลางเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มี Sky Tentacle อยู่ด้านนอกมาดูซิว่าจะรอดจาก Sky Tentacle หรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าขอถามซูเนโอคุณครูก่อนว่าคิดว่าผมจะรอดไหม
ไม่รอด
ไม่รอดเหมือนกัน <chuckles>
โอ้โห
เออ
สุดยอดเลยเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นไปอย่างที่คุณครูกับซูเนโอพูดหรือเปล่าเรามาดูดีกว่าว่าซูเนโอที่อยู่ในบ้านนี่จะรอดหรือเปล่าภายนอกนี่ดูเป็นไง
สตูดิโอไหน
โนบิตะ
บ้าง
เดี๋ยวนะโนบิตะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ <chuckles>
เออโนบิตะ
โนบิตะอยู่ในบ้าน
<laughs>
โนบิตะจะรอดหรือเปล่ามาดูดีกว่าทุกคนเฮ้ยโอ้โห
ลืมละ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยึกยัก
อย่าบอกนะว่ารอด
เฮ้ยยึกยัก
Sky Tentacle ไม่สามารถทำอะไรได้ สรุปคือ Sky Tentacle ไม่สามารถฆ่าผมได้นะครับผม โอ้โห อยู่ในบ้านอย่างสบายใจยูฮูดูทีวีโอ้โห
ใช่
อ่าผมจะออกไปยิงไอ้ Sky Tentacle เออ
เฮ้ย ๆ ยิงด้วย ยิงด้วย
ยิงมัน มันทำอะไรพวกเราไม่ได้แล้วตอนนี้มันติดบั๊กบ้าน
<laughs>
<laughs> อ้าว
อ่า
โดนไปแล้วเสียเดียว
สตูดิโอ
เออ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 โอ้โหยิงไม่โดนเลย เหมือนตัวมันแบบไม่มีตัวตนน่ะ
เออ
ผมจะยิงมัน
ใช่เลย
อ้อ ผมโดนกินแล้ว
โนบิตะ
อืม
แอน รอดได้ไงเนี่ย
เออ Sky Tentacle ไม่สามารถตีได้นะครับเพราะบ้านผมมันโหดเกิน หวังว่าคุณครูกับซูเนโอเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าดุอย่าดุครับคุณครู
เฮ้ยเฮ้ยครูอย่ายิงผมหวังว่าคุณครูกับซูเนโอจะรอดนะครับผมเดี๋ยวต่อไปไปดูบ้านของซูเนโอนะครับผมบ้านระดับกลางนะครับผมไปกันเลย
ไปครับทุกคน
และตอนนี้ซูเนโอก็ได้อยู่ในบ้านของเขาแล้วบ้านระดับกลางนะครับผมแล้วก็มี Sky Tentacle อยู่ด้านนอกมาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าผมว่าน่าจะไม่รอดนะ
ครูก็คิดว่าไม่รอดเหมือนกัน <chuckles>
<laughs>
ฉันบอกเลยนะว่าฉันไว้ใจบ้านของฉัน
โอ้โห มาดูซิว่าบ้านจะสามารถปกป้องชีวิตของซูเนโอได้หรือเปล่าไปดูกันเลยทุกคนครับเริ่ม
จัดการเลยเจ้าสัตว์ประหลาด
มาดู Sky Tentacle เดินมาที่บ้านซูเนโอหลังจากนั้น Sky Tentacle ก็ตีไป
<laughs>
ที หายไปทั้งบ้านทั้งคนเลยโอ้โห
บ้านสลายไปเลย
เออ
<laughs>
ปกติคือแค่คนตายนี่ก็แย่พอแล้วนะอันนี้คือบ้านหายไปแบบโอ้โห
เออ ฉันสู้บ้านของนายไม่ได้เลยว่ะโนบิตะ
<chuckles>
ไปเดี๋ยวไปดูบ้านคุณครูดีกว่าบางทีบ้านคุณครูอาจจะแตกสลายเหมือนของซูเนโอะก็ได้นะ ตอนนี้คุณครูเขาได้อยู่ในบ้านหลวงเขาแล้วเขากำลังจัดของในบ้านอยู่นะครับผมก็มีการแอดโต๊ะกับเก้าอี้มานั่งด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลย
ชิล
ชิล ๆ เลย บ้านครูสุดยอดมาก
อันนี้แสดงว่าคุณครูมีความมั่นใจสุดๆเลยใช่ไหม
ใช่ ครูรอดแน่ ๆ
งั้นเราไปดูเลยดีกว่าว่าคุณครูจะรอดหรือเปล่านะครับมาแล้วตอนนี้ Sky Tentacle เดินมาที่บ้านคุณครูหลังจากนั้นคุณครูก็นั่งเล่นหมากรุกอยู่นะครับ
อืม
โอ๊ยเจย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโต๊ะหาย
โอ้
โต๊ะ
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย Sky Tentacle เดินไปไหนอะตอนนี้
<chuckles>
Sky Tentacle เดินมาที่เรานะครับเราต้องทำการจับมันไปที่เดิม นะไปโจมตีคุณครูนะ Sky Tentacle อย่ามาโจมตีพวกเรา Sky Tentacle เดินมาที่บ้านคุณครูหลังจากนั้นมันกำลังง้างตี
เลย
มันกำลังง้างตีคุณครูจะรอดไหม
เลย เลยมาแล้วเนี่ยคุณครู
อ้าวทำไมมันไม่ตีคุณครูอ่ะ เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย บางทีอาจจะเป็นพลังของบ้านไง เออ
เฮ้ยมันทำให้ Sky Tentacle มองไม่เห็นคุณครูหรือเปล่า ดูดิ Sky Tentacle มันไม่สนใจบ้านที่คุณครูอยู่เลยทุกคน นี่มันคืออะไรกัน
ใช่
มันคือปรากฏการณ์อะไรกันไม่เคยเจอมาก่อนผมพยายามลากให้มันไปโจมตีคุณครูแต่มันก็ไม่ไปไงดูดิ
เฮ้ย
เนี่ยมันเหมือนมันจะเดินมาหาพวกผมตลอดเลยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าคุณครูรอด มันเป็นไปได้จังไดคุณครู
ครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครูอาจจะหล่อเกินไปก็ได้
โอ้โห
คือ Sky Tentacle มันมองจากท้องฟ้ามันอาจจะไม่เห็นคุณครูก็ได้
บางทีหัวครูมันอาจจะใสจนสะท้อนแสงไงเออมันก็เลยมองไม่เห็น
<laughs> สรุปคือก็มีนายคนเดียวนะซูเนโอที่นายตายพร้อมกับบ้านที่สลายหายไป
อ่า
เอ้ยกากกากจริงๆ
เออ เอ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ที่สำคัญใครสนใจรูปปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกขั้นต่ำสามสิบห้าบาทนะครับผมส่วนใครสนใจสั่งซื้อเสื้อสั่งได้เลยที่เพจ Photoshop ขอตัวลาไปก่อนละกันนะ กดไลค์ให้กับความพ่ายแพ้ของซูเนโอในเร็วทุกคน
ไปครับ <laughs>
<laughs>